เอ้ยมันออกมาได้ยังไง ลักกี้เนอะลักกี้ ลักกี้ อย่าทำหน้าที่ผิดลูก ไม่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 เป็นไรปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป อ่า เก่งจังเลยรู้จักดูแลเนาะที่อย่างเงี้ยเนาะ ไม่ต้องนะ แล้วออกมาได้ยังไงตัวเอง ฮะตัวเองออกมาได้ยังไง ฮะ ออกมาตรงไหนได้นี่ฮะ เป็นฝูงเลย ไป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 เข้าบ้านคืน เออออกมาได้ยังไงนี่ฮะ ออกมาได้ยังไง ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ตายเร็วตายเร็ว มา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  มาลูกมา มาเข้าบ้าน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  เร็ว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 มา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  ตามมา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  แล้วพากันออกตรงไหนได้นี่ ฮะ ออกตรงไหนได้นี่ ฮะ จังแมนเก่งเนาะพวกตัวเองนี่เข้ามา เออ โอ้ยมันหนีบ่หาทางเข้าไม่เจอน่ะหาทางเข้าไม่เจอ โอ้ยนอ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 